แปลงนาข้าวของพี่กี่ไร่
10 ไร่ฮะ10 ไร่
10 ไร่พันธุ์ข้าว
จัสมินเบอร์ 5
จัสมินเบอร์ 5
ครับ
อีกกี่วันเกี่ยวเนี่ย
น่าจะประมาณอีก20ฮะประมาณ20 วัน
อีกประมาณ20 วัน
ครับ
วันนี้เราจะมาคุยกับพี่ประสิทธิ์ในส่วนของโฟซอยนะครับ
ประมาณ
เพราะเนื่องจากว่าพี่ประสิทธิ์เนี่ยใช้โฟทีมาระยะหนึ่งแล้ว
ครับระยะหนึ่ง
แล้วก็ได้มาใช้โฟซอยด้วย
ครับ
กี่รุ่นละใช้โฟซอย
สองรุ่นฮะ
2 รุ่นแล้ว
สองรุ่นแล้ว
อ่ะช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยว่าใช้อย่างไรแล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไร
ครับ อันนี้ใช้10 ช้อนน้ำ200 ลิตร ก็10 ไร่กับ2 ถังก็อาจจะไม่ถึง2 ถังดีแต่ก็ใส่หมด
ผสมกับอะไรไหม
ผสมยาคุมอ่ะใส่ยาคุมใส่ไปยาคุม
อ๋อเอาโฟซอยร่วมกับยาคุมหญ้า
ไปเลยฮะใส่แล้วก็ฉีดเลย
ฉีดเลย
ฉีดแล้วคราวนี้ ประมาณสัก4 หรือ 5 วันเนี่ยประมาณเนี้ยเอาน้ำเข้าใช่ไหม
ครับ
3-4 วันประมาณนี้
เอาน้ำเข้า
เอาน้ำเข้าแล้วลองเอาเท้าไปเหยียบ ดูมันจะดินมันจะเปลี่ยน สภาพจากที่แน่นๆมันจะหลวมหมดฮะดิน
อ๋อแต่ก่อนดินเรามันแน่นเหรอ
แน่นนะปรับไปมาก่อนปรับ
อ๋อ มันนุ่มขึ้น
นุ่มขึ้นฮะนุ่มขึ้นแล้วมันเป็นคล้ายมันเหมือนมันบอกไม่ถูกนะมันไม่ใช่ถ้าเป็นดินลมอีกอย่างหนึ่งไอ้ดินนุ่มมันอีกอย่างหนึ่ง
ใช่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 
ถ้าดินนุ่มมันจะอย่างมันจะจับมันจะนุ่ม
แล้วพอดินนุ่มแบบนี้ลักษณะต้นข้าวเป็นยังไง
ๆก็เขียวแข็งแรงดีฮะ
แล้วแบบนี้ใส่ปุ๋ยมากหรือน้อยแค่ไหน
ก็20 วัน20 วันผมหว่านไป2 ลูก2 ลูกครึ่ง
10 ไร่เนี่ยนะ
10 ไร่
หว่านปุ๋ยไป2 ลูกครึ่ง
ยูเรีย 2 ลูกครึ่ง
โอ้แค่นั้นเอง แล้วผลลัพธ์เป็นไงพอหว่านปุ๋ยไปแล้ว
ใส่เลย ก็สัก4-5 วันจะงามจะเริ่มเขียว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 ขึ้นเขียวเขียว เขียวแบบสวยมากอ่ะ ฮะ
เขียวแบบเพื่อนทักเลยไหม
ทักเลยว่าเขียวสวยนะ
<laughs> แล้วแน่นอนแหละว่าเราใช้โฟซอยในการร่วมกับยาคุมเลนหลังจากนั้นเราก็ฉีดพ่นโฟทีเนาะ
ครับ ครับผม
จนถึงช่วงเวลานี้ฉีดโฟทีไปกี่ครั้ง
เวลานี้ก็4 ครั้ง ถึงตอนนี้ครบแล้ว
ครบแล้ว
รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียว
งั้นเดี๋ยวมาขอสรุปอีกรอบหนึ่งเนาะสรุปว่าพี่ประสิทธิ์เนี่ยใช้โฟซอยร่วมกับยาคุมเลน
ครับ ครับผม
เกิดการเปลี่ยนแปลงของดินเนาะ
เป็นนาคุ้มค่า แถวนี้เขาไม่นิยมคุมเลนถ้าเป็นนาว่า
ยาคุมค่า ร่วมกับยาคุมค่านะครับแล้วก็พอฉีดลงไปปุ๊บหลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยเนาะแล้วก็ฉีดพ่นโฟทีตาม
ครับ ครับ
step ปุ๋ย
ครับ
สรุปแล้วใส่ทั้งหมดกี่ครั้ง
2 ครั้งครับ
2 ครั้ง
ครับอีก40 วัน 40 ถึง 45 วันแต่อีกครั้งแล้วก็ฉีดโฟทีไปอีกอาจจะไปอีก
2 ครั้งนี้รวมแล้วใช้ปุ๋ยไปกี่กระสอบ
5 ลูก เมื่อก่อนนะ
2 กระสอบครึ่ง2 ครั้งเป็น5 ลูก
ครับเมื่อก่อนถึง8เดี๋ยวนี้5 ลูกก็เกินแล้ว
โอ้ยลดลงมาอีก
ลกเยอะเลย
โอ้โหปุ๋ยแพงเนาะก็ต้องลด
ฮะ ครับครับครับนั่นแหละฮะ
ก็แสดงว่าใช้ตาม step ครับโฟซอย1 ครั้งโฟที4 ครั้งแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยก็ลดจาก8
ครับ
กระสอบเหลือ5 กระสอบ
เหลือ 5เหลือ5อันนี้แน่นอนอันนี้แน่นอนนะ
สุดยอดครับ
การันตีได้เลยว่าโฟซอย ใช้ร่วมกับโฟทีแล้วก็เนี่ยฉีดไปเลย ดีแน่นอน
อืมเพราะทดสอบแล้ว
ครับการันตีได้เลยเพราะเนี่ย
อืม
มาดูที่นาได้เพราะผมทำจริงๆชาวนาตัวจริงฮะ
อืม สุดท้ายครับอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเกษตรกรที่ใช้ 4T แล้วก็ ยังไม่รู้จักผลิตภัณฑ์โฟซอยของเรา
อยากแนะนำให้ใช้ตัวนี้ฮะผสมไปเลยฮะช่วงฉีดกับยาคุมอ่ะ
อืม
ดีแน่ดินอ่ะ
อืม
ดินจะ นุ่ม
ครับ
ดินมันจะนุ่มแล้วก็พืชจะหากินรากมันจะไปกว้างไกลเลย
อืมก็ไม่เปลืองปุ๋ยด้วย
มัน ไม่เปลืองฮะไม่เปลืองแน่นอน
อืม อืม
ตัวอื่นมันต้องใช้
อืม
ฮอร์โมนอ่ะ
อืม
ฮะไม่ต้องใช้ตัวเดียวเลยผมใช้ตัวเดียวเลย กับนี่เลยคู่กับโฟซอยแล้วก็โฟที
อ๋อ อ่า
เพราะผมมันเป็นแบบเนี้ย
อ่า
ใส่ตัวเดียวเลย
ก็คือไม่ได้ใช้ฮอร์โมนตัวอื่นเลย
ไม่อะไม่
สุดยอดจริงๆครับวันนี้เราได้เทคนิควิธีการจากพี่ประสิทธิ์ชาวนาโดยตรงครับทำจริงลงมือจริงผลลัพธ์จริงๆครับ
ครับผม
นะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะในส่วนของโฟซอย
ครับครับครับ
สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักโฟซอยนะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์
ครับผม
พันทองเกษตรรักโลกขอบคุณพี่ประสิทธิ์ครับลาไปก่อนคัรับ
คร บครับสวัสดีครับ